เดี่ยวโจรตัวตึงเมืองทุ่งใหญ่ สมิธฉีกบทใหม่สองหัวใจ พี่เชอรี่ปลื้มกระแสเพียงเธอ กิจกรรมขัดกับหน้าตาของแบม ว้าย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม โจรสีชายพี่เดี่ยวสุริยนต์ออกอาละวาดแล้วค่ะ แต่งานนี้ไม่รู้จะมาปล้นเงินหรือปล้นหัวใจ แหม จะปลายเดือนแล้ว ถ้าเป็นเรื่องเงินเดียวว่าอาจจะยังนะ แต่เธอเรื่องหัวใจ พร้อมยกให้เลยค่ะ ขึ้นชื่อเรื่องความร้ายกาจสุดๆค่ะสำหรับโจรสีชัยพี่เดี่ยวสุริยนต์ที่คืนนี้จะเปิดตัวแรงทำเอาชาวบ้านผวากันทั้งเมืองทุ่งใหญ่ บอกเลยว่ายืนหนึ่งเพราะมีทั้งมนต์ดำและภูตผีบริวาร เบื้องหลังกว่าจะเป็นตัวละครนี้ไม่ง่ายเลยค่ะ พี่เดี่ยวต้องทำการบ้านเป็นอย่างสูง มาลุ้นกันว่าโจรสีชัยจะสร้างความปั่นป่วนให้ขุนเอกแค่ไหน ในเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
ไปสุดเหมือนกันครับคือด้วย character ที่ได้รับ brief จากทางพีวิทย์มาก็คือว่าอยากให้มันดูไม่ปกติ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มี background เยอะมาก มีทั้งความโลภความแค้น แล้วก็ความมั่นใจอยู่ในตัวทั้งหมดเลย แล้วเขาก็มีโหงพรายมีอาคมเยอะมากรอบๆตัวดังนั้นศัตรูเขาอะจะมีทั้งที่เป็นมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์เป็นไงฝากสีชายด้วยนะครับสีชายเนี่ยก็จะเป็นตัวที่โผล่มาโดยที่ไม่ให้ทุกคนรู้ตัวเพราะเราโผล่มานางเอกพระเอกก็จะไม่รู้ตัวเหมือนกัน
นักร้องนักแสดงหนุ่มสมิธภาสวิทย์ขวัญใจแม่ยก ขอท้าทายบทใหม่กับตัวละครโป้งหนุ่มหล่อเท่ character ทรงอย่าง bad ดุดันมาดขรึม เป็นตัวสติในแก๊งของสองพระเอกณเดชน์เจมมา ที่เรื่องนี้สมิธตื่นเต้นมาก ได้ร่วมงานกับรุ่นพี่ในดวงใจ สมิธพร้อม fit firm ทำการบ้านรอเข้าฉากในสองหัวใจแล้วค่ะ
ครับผมรับบทเป็นโป้งนะครับ character ในเรื่องก็จะเป็นเด็กกำพร้ามีปมเรื่องแบบการถูกใส่ร้ายการถูกความไม่ยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ย character อันนี้ก็จะฉีกมากๆ คือจะเป็นคนที่เงียบไม่ค่อยยุ่งกับใคร ไม่พูดเยอะในเรื่องเราก็จะมีแก๊งของเราอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นตัวแบบ
สติตัวระวังภัยให้เพื่อนๆในกลุ่ม
ก็ฝากตัวละครโป้งไว้ในดวงใจด้วยนะครับผม
ในเพียงเธอ Only You The Series ถึงแม้จะออกไม่กี่ตอนแต่กระแสบอสแห่งค่าย BEC Music แรงไม่มีแผ่วเลยค่ะสำหรับพี่เชอรี่เข็มอับสรงานนี้ทำเอาเจ้าตัวใจฟูสุดๆ เดินไปไหนก็มีแต่คนทัก แถมยังเผยอีกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นซีรีส์เต็มตัวสักครั้ง แต่เอ๊ะ ไม่รู้ว่างานนี้คู่จิ้นคนสำคัญจะอนุญาตหรือเปล่านะ
ก็คือไม่น่าเชื่อว่าแบบเราก็เข้าใจว่าเราออกนิดเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าไปไหนตอนนี้ก็คนเรียกท่านประธานต้องถามคุณดิวนะ ไม่อยากจะบอกว่าถ้าอนุมัติแต่ต้องมีว่าเล่นกับใครเขาจะยอมเหรอ อยากจะฝากซีรีส์ Only You ด้วยนะคะ ใกล้จะเดินทางถึงบทสรุปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง แบมสลาลีจากเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง สวยหวานแค่หน้าตา เพราะมีกิจกรรมที่ชอบขัดกับบุคลิก เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
ก็เป็นคนเล่นกีฬา extreme ค่ะ ส่วนใหญ่จะแบบปีนผาขี่ม้ายิงปืนเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้นนะชอบแต่ว่าแบบ
คือขัดกับหน้าตามากเลย
<laughs> เออใช่ค่ะแต่ถ้าแบบตีแบดอย่างเงี้ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าแข่งปีนผานี่ตัวเต็งนะ
ได้สู้ตายค่ะอืม
ยิงปืนอีก
ยิงปืนได้เพราะมันใช้ฝึกสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซิ
เล่นเซิร์ฟ
ร์ฟเซิร์ฟชอบมาก
แต่ละอย่าง
<laughs> ก็จะเป็นกีฬาใช้แรง
แล้วเป็น outdoor หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังผิวก็ยัง
ใช่จริงๆบอมเป็นคนดื่มน้ำเยอะมากค่ะปกติประมาณแบบ3 ลิตร
3 ลิตร
3 ลิตรทุกวันเป็นปกติ
นี่กิน3แก้วค่ะได้ 1 ลิตร
<laughs> ใช่
ถ้าแบมทำกิจกรรมขัดกับหน้าตา ก็ต้องบอกว่าแม่ยี่สุน นิสัยขัดกับหน้าตาค่ะ
คุณเอกจะตามจับโจรสีชัยได้ไหม ไปรอดูในเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงกันค่ะ สวัสดีค่ะ